สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องไทเกอร์โอมนะคะ ตอนนี้ก็ มาทำบ้านให้ปู่ให้ย่าทุกคนนะ ตอนนี้ก็ ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยนะทำกับข้าวเสร็จแล้วส้มตำซั่วไก่ทุกคน
เราไม่กิน เราไม่กิน
ไม่ก็ไม่ได้บอกให้กินนะเฮ้ย ฮะเออแล้วแต่เจ้าแล้วแต่เจ้าเด้อเราไม่กินเราไม่กินก็ได้
เราไม่กิน เราไม่กิน
เออแม่นบ่มืดแล้วแต่เจ้าแล้วแต่เจ้า
ไม่เสร็จเราไม่กิน
เออ
เราไม่กิน
บ่มืดว่าบ่ได้นำเด้อว่ะ เออ
เอาขึ้นมาเยอะไหม
ตอนนี้ก็
สามเซนกันได้ก็แล้วเลย ลงกินสบายสบาย
ฮะ เอาให้เสร็จเลยบ่
โอ้ยอีก3 เซนเอง
อีก 3 เซน อีก3 เซนเองตำหุงกับเส้งเบิดแหละ
โอ้ยมันจีเส้งมันไง
โอ้ทุกคน ลุงบอกว่าอีก3 เส้น ค่อยกินข้าวสันมา เมื่อมันก็จะเอาติดซื่อๆนี่แล้วออกแบบซัวข้าวไว้ก่อน แต่วันนี้กินข้าวเร็วกว่าทุกวันอยู่ ปกติกินบ่าย 3ข้าวเที่ยง มื้อนี้กิน บ่ายโมง อ๋อเรียบร้อยทุกคน อันนี้แผนกยกเหล็กอันนี้น่ะ โอ้เจ้าสร้างสี่เหล็กมาหาข่อยแล้วเจ้านี่เนาะ โอ้ ยามมื้อแลงยกเมียยามกลางเวนยกเหล็ก ฮะแม่นบ่ลุง
แม่นแล้ว
อ๋อ บ้านหัวบ่มืดจ้ะ ยามมื้อแลงยกเมียยามมื้อเวนยกเหล็ก นี่ทุกคน มาฝั่งนี้มันแจ้งทุกคนมาฝั่งนู้นมันแบบเหมือนกับมันย้อนแสง อันนี้แจ้งโป่งๆเหมือนจะพาได้แว่นตาใหม่ แจ้งโป่งๆปานยาได้แว่นตาใหม่มันไม่ย้อนแสงเพราะฝั่งนู้นมันจะย้อนแสงทุกคน อันนี้ก็ ใกล้แล้ว วางแปรเสร็จก็คือจะเรียบร้อยแต่ว่าส้มตำเราจะเซ็งหรือเปล่านี่ก็ ว่ากันไป แต่ระดับป้าตำนี่ไม่เซ็งทุกคน เพราะว่า ฮะ โอ้มันกับบ่จืดแล้วมันไม่จืดลุงบอกว่าถ้ามันเซ็งคือส้มตำมันจะจืดแต่ว่าป้าตำไปล่วงหน้าแล้ว ตำเค็มไปล่วงหน้าไม่มีทางจืดแน่นอน ใส่ปลาร้าเต็มที่เพราะว่ารู้ว่า ทีมนี้มีกับข้าวกินก็ต้องแบบเผื่อไปอีกชั่วโมงหนึ่ง ก็เลยตำเค็มไว้ก่อน ไม่จืดแน่นอน นี่ ก็สำหรับช่องไทเกอร์โอมนะคะทุกคน เสือก็ต้มหอยมาแล้วแต่ที่มันจะหมดก่อนคือต้มหอย <laughs> บอกว่าเสือตามพอดีกินนะเสือตามประมาณ20 ลูกอะ ตำหอยต้มหอยประมาณ20 ตัว ต้มหอยขม ง่ายกันกินบาทนี่ เพราะว่าต้มพอดีกินนะเสือกำเดียวให้พ้นลงไปบางส่ง โอ้บ่ใหญ่พอดีง่ายกันกิน
ป้าก็ให้กินคนละ4 ตัว
คนละ4 ตัวสร้างว่า จะทำยังไงกันดีเรา ลุงบอกว่า ไอ จะติดแปรให้มันเสร็จก่อนทั้งสามตัว แต่ว่ากับข้าวเราประตำออกมาแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วเรากินรอเลยดีกว่า เพราะมันจะเสียของ มันจะเสียของระหว่างที่เดินไปเราก็เห็น <laughs> มันได้เป็นตาไม้นี่ห้างร่องคักเนาะกับข้าวเราทุกคน ดู นึกถึงยามเกี่ยวข้าวมากเลย คิดดู บ่มีจางแน่นอนโอ้น้ำปลากับพูนะมาตรฐานเด้น้ำปลากับสู้นกอกกับฟ้ารุดปักโหลด โหดโพ ต้มหอยนะคะทุกคน เสือต้ม
เอาเรา
ตอนนี้ก็ อันนี้ก็กำลังเร่งงานอยู่นะคะทุกคนเพราะว่าไม่มีค่าจ่ายไม่มีเงินจ่ายค่าช่าง เร่งผลิตกระติบข้าวใหญ่เลย
ตั้งปกติแล้ว
ใส่แว่นตามาใหม่นี่คือสิรายการเนาะเห็นหุงเนาะบัดนี้เนาะ ป๊อแจ้งจวดๆเลย แจ้งจางปัง สารที่ข่าวปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บพุ่นน่ะป๊อด ป๊อดเป็นรอยใบผุนตัวนี่อยู่นี่นี่ เล่นงานเล่นงานพี่น้องหาเงินจ่ายค่าสร้างบ้าน ติบเขาขายบ่ได้จักติบอยู่ บรรยากาศที่ขาดไม่ได้ก็คือกระตาหมากกับอันกระป๋องกันพ่นน้ำหมากด้วยพี่น้องเอ้ยขาดบ่ได้ ต้องติดตัวตลอดเวลา มากินข้าวแล้วจะคัดปลาข้าวได้เจ้า
เขากำลังเราไม่ให้ ไม่จิ้มหอย
ปอ อันนี้มันเป็นเหลากับติ๊บเข่าบ่เหลาไปจิ้มหอย โอ้ เจ้าเหลาไปจิ้มบักหอย
บรรจง
บรรจงมากเลยเหลาอย่างคัก
ประหยัดในจังน้อย
อย่าพาเจียดไม้สานกระติบข้าวมันเป็นไม้จิ้มหอยให้ทุกคน โอ้คักขนาดเจ้า ทีมงานมายำมายี่เฮ็ดจนกว่าสิเบิดแห้งพุ่นนะพี่น้องเอ้ยบ่ายสองบ่ายสามจังได้กินข้าวเที่ยง เหลือแผ่นสุดท้ายว่าซั่นว่าเหลือไอ้ลวด เลยนะเหลือเหล็กเส้นสุดท้าย เส้นนี้ก็แล้วบ่นี่นะ ฮะ เลขเส้นหนึ่งบ่ โอ้เลขเส้นหนึ่งเอาเจ้าข้าวมืดมืดจำมืด ตำบักหุ่งบ่ต้องห่วงดอกกันเฮ็ดเข้มไปทาอยู่บ่มีทางจืด นัวเลิกแน่นอน นี่เลงทุกคนเลง ข้างล่างนี่คือต้องนิ่งนะ ข้างล่างไม่นิ่งไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวข้างบนไม่ตรง โอ้ย เพื่อปู่พองย่าพานะ บ้านก็จะโล่งขึ้นแล้วก็ มีหลังคาใหม่มิดชิดหน่อยขึ้นใส่ ฝ้าใส่อะไรก็จะแบบว่าฝุ่นก็คงจะน้อยลงนะทุกคน จากที่ปล่อยโล่งนะ อาแหม่มก็เตรียม modify อันนี้คืองบประมาณอาแหม่มคนเดียวนะทุกคน ตอนนี้นะ เหลือค่าสังกะสีอยู่พรุ่งนี้ <laughs> ค่าซิ่ง
แม่คนเดียวเด้การเอาเล็กมากมาเท่า ไม่เป็นเขาว่า
ถ้าไปเอาอยู่ใส่ บอมาแล้วปูพุ่นอ่ะ อ๋อ
ฟังปู่บ่ อ๋อ
มันบ่พ่อบ่ อ๋อเหล็กไม่พอขอปูสักหน่อยนึง ขอปู บ่ เวทีใบสี โอ้ มันไม่พอนิดหน่อยก็เลยขอเวทีใบสีมาทุกคนไม่เป็นไรหรอก ปู่บอกว่าทำบ้านให้พ่อให้แม่เอาไปเถอะ ถ้าหากว่าทำบ้านให้กงให้กิ๊กไปโดน ไม่ได้ ผิดตาปู ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ทุกคน ตอนนี้ก็ แผ่นเส้นสุดท้ายแล้วทุกคนจะได้กินข้าวเที่ยงกันแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ จะได้กินข้าวตอนบ่ายสองกันแล้ว กินข้าวเสร็จก็วันนี้ก็รอลุ้นว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะทุกคน เราจะมีสิทธิ์ลุ้นบ้างหรือเปล่า ต้องเล็งต้องเล็งนะคะข้างล่างข้างบนก็ต้องนิ่งนะข้างล่างต้องนิ่งข้างบนต้องตรงนะทุกคน ปู่ก็นอนอยู่ในห้องนะ มันก็จะร้อนหน่อยก็เปิดพัดลมทั้งวันเลย ก็ถ้าได้หลังคาใหม่ก็คงจะสูงโล่งอ่ะ หลังคามันจะสูงโล่งแล้วมันก็จะโปร่งนะอากาศก็จะสบายมากขึ้นทุกคน
กลางวะคุณนี่บอก
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะคะเป็นเหล็กเส้นสุดท้ายและเส้นแปร สุดท้ายก็จะลงมาทานข้าวกันส่วนหลังคาก็คงจะ พรุ่งนี้นะคะเพราะว่าป้าสั่งแล้วเขาบอกว่าวันจันทร์เดี๋ยวมาส่ง โอเคป้าสั่งซิงค์ไปประมาณ 19,000 จ่ายค่าซิงค์ค่าน็อตค่าสกรูค่าอะไรอีก รวมๆก็ประมาณ 19,000 ตามบิลนะคะทุกคนยังไม่ได้จ่ายหรอกเดี๋ยวบิลมาพรุ่งนี้ ก็จะได้หลังคาใหม่ให้ปู่แล้วก็เป็นความ อิ่มอกอิ่มใจของปู่ของย่าแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจของลูกของหลานที่ได้ทำให้พ่อให้แม่ทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน ไปชิมส้มตำกันก่อน แม่นหยังบัดนี้หันมาลูกก็ถ่ายแม่อยู่บัด โอ้ย เราว่า เดือนละสองคลิป <laughs> ปู่พองยาพาเดือนละสองคลิป ฝากดูคลิปนะคะทุกคน ปู่พองยาพา มีเวลาโอกาสเดือนละสองคลิป
ไก่เนาะ
<laughs>